สวัสดีครับนะครับผมสวัสดีพี่น้องป้องไปสู่กูสู่คนนะครับคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่ต้อนรับน้องเฮานะครับเข้าสู่ อ่าทางช่องทางลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวเมืองน้ำดำจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับนะครับขอบคุณนะครับสมาชิกเก่าที่ยังเหนียวแน่น นะครับขอบคุณสมาชิกใหม่นะครับผมที่กดติดตามกันเข้ามาครับพี่น้องครับหนึ่งสองทางเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับสั่งขึ้นมา เพื่อให้พี่ให้น้องเฮานะครับได้เข้ามาค้นคว้าหาความรู้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับกำลังขับกำลังวัตต์นะครับผมเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งต่างๆที่พี่น้องเฮานะครับผมรวมกันแนะนำกันเข้ามานะครับพี่น้องครับ เจอเจอกันพบกันมื้อนี้ครับตรงกับวันที่สี่มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมรู้สึกว่าอากาศมื้อนี้ นะครับสีหนานอนเว้นเสียเหลือเกินครับพี่น้องครับ <laughs> เนื่องจากว่าครับมี ฝนนะครับตกนะครับถึงทั่วภาคอีสานเฮาเลยก็ว่าได้นะครับพี่น้องครับเอาดูแลสุขภาพกันดีๆพี่น้องครับ อย่าฝ่าออกไปใสมาใสครับตอนที่ อ่าฝนตกฝนลงครับพี่น้องครับฟ้าฝนมันอันตรายนะครับพี่น้องครับช่วงนี้ฟ้าใหม่ฝนใหม่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่านะครับผมมื้อนี้นะครับผมมีสินค้ามือสองนะครับผมมาฝากพี่ตอนน้องกันนะครับผมเป็น Power Amp จากค่าย WARTECH นะครับรหัสที่ Microtech ครับ สามพันหก วี แซด นะครับถือว่าเป็น Power Amp อ่ายอดนิยมนะครับถึงแม้ว่าสิออกมาเป็นเวลาโดนเติบพอสมควร <laughs> นะครับก็ยังถือว่าเป็นแอมที่เอ่อคนใส่หลายนะครับอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับเรื่องน้ำเสียงเรื่องคุณภาพ บ่ต้องพูดถึงครับพี่น้องครับแต่ก็ต้องพูดถึง <laughs> มันว่าหัวมันแนวใดว่าบ่ต้องพูดถึงแต่ก็ต้องพูดถึงนี่นะครับพี่น้องครับ WARTECH สามพันหก วี แซด ครับเป็น Power Amp Switching นะครับพี่น้องครับ Switching ก็ถือว่าเป็น Switching ที่อยู่ในระบบที่มาตรฐานนะครับผมระดับสากลพอสมควรนะครับพี่น้องครับ เป็นคาร์ด เอ บี นะครับพี่น้องครับกำลังขับกำลังวัตต์เบื้องต้นนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ห้าสิบ วัตต์อยู่ที่แปดโอห์มครับพี่น้องครับ หนึ่งพัน สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์อยู่ที่แปดโอห์มนะครับสี่โอห์มอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับกำลังวัตต์เต็มแน่นอนนะครับสำหรับ WARTECH สามพันหก วี แซด ตัวนี้ครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าสภาพตัวนี้ก็ บ่ถือว่าใหม่ และก็บ่ถือว่าเก่าครับพี่น้องครับกลางๆนะครับข้างในก็ถือว่ายังเดิมๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับคุณสมบัติพิเศษคุณสมบัติหลักๆนะครับตัวนี้ ถือว่าเฮ็ดมาได้ในสองรูปแบบนะครับบ่ว่าสิเป็นในด้านของขับกลางแหลมซึ่งแต่ผมฟังมากก็ถือว่า WARTECH สามพันหก วี แซด ตัวนี้นะครับขับกลางแหลมได้ อ่าใสดีนะครับคมชัดดีนะครับพี่น้องครับถือว่าเป็นอยู่ระดับต้นๆของ Power Amp ที่ขับกลางแหลมได้เลยทีเดียวนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ขับเบสนะครับก็ถือได้คือกันนะครับพี่น้องครับข้างละ สองถึงสาม ดอกนะครับสิบแปด นิ้ว นะครับพี่น้องครับตัวนี้ข้อดีอย่างหนึ่งก็สิมีเป็นเขาเอิ่นว่ามีคอร์ดในตัวครับพี่น้องครับอ่าบ่บ่แม่นคอร์ดพี่น้องขออภัยด้วยพี่น้องเด้อนะครับมีเขาเอิ่นว่ามี sub ในตัวนะครับผมสามารถปรับปรับได้นะครับพี่น้องครับปรับย่าน sub ได้ปรับเล่นกลางแหลมได้นะครับพี่น้องครับปกติเลยนะครับพี่น้องครับ switching นี่ดีจังได นะครับพี่น้องครับหลายคนก็สอบถามกันเขามาหลายนะครับผมเป็นปัญหาโลกแตกเลยก็ว่าได้นะครับเพิ่นว่า switching เนี่ยมันบ่ทนสมอแปลงเนี่ยมันแม่นบ่นะครับพี่น้องครับ แต่ส่วนตัวผมผมว่ามันขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับขึ้นอยู่กับการดูแลนะครับของอ่าแต่ละคนนะครับที่ใส่กันนะครับพี่น้องครับล้วนแล้วแต่บ่ว่าสิเป็นหม้อแปลง บ่ว่าสิเป็น switching นะครับผมล้วนแล้วแต่มันก็ต่างมีอ่าข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ switching ก็สิดีคือว่าอ่าไฟบ่เต็มไฟหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับแต่ก็ยังให้น้ำเสียงที่ อ่ายังคงความมาตรฐานให้น้ำเสียงที่เกือบเต็มร้อยเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ อ่าส่วนหม้อแปลงนะครับพี่น้องครับถ้าไปเจอไฟที่บ่ดีไฟปลายสายแน่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับน้ำเสียงที่ได้อาจจะบ่เต็มที่อาจจะบ่เต็มร้อยนะครับจากเคยฟังเสียงกลางคมใสคมชัดนะครับผมกะกะสิเป็น อ่าเสียงกะสิพาแน่บ่ชัดแน่นะครับเบสอาจสิบ่แน่นแน่นะครับพี่น้องครับ แต่นะครับผมอีกด้านหนึ่งก็คือถ้าสมมติว่ากระแสไฟดีกระแสไฟเต็มครับพี่น้องครับในเรื่องของน้ำเสียงเนื้อเสียงนะครับสำหรับผมมองไปที่หม้อแปลงนะครับน่าจะหนักแน่นกว่า นะครับพี่น้องครับโดยรวมๆเลยนะครับผมความสะดวกสบายหนึ่งนะครับ switching อ่าได้ความเบานะครับพี่น้องครับได้ความเบานะครับไปงานลูกน้องบ่จม <laughs> นี่ก็คือข้อดีนะครับพี่น้องครับของ switching นะครับพี่น้องครับข้อดีอ่าข้อเสียของหม้อแปลงก็คือว่าครับพี่น้องครับคันเจอกระแสไฟที่มันบ่ค่อยดีแน่นะครับน้ำเสียงอาจสิพาแน่อาจสิบ่เต็มร้อยนะครับเบสบ่กระชับเสียงกลางอาจจะมีผ้านะครับพี่น้องครับ ก็ถือว่ามีข้อดีนะครับล้วนแล้วมีข้อดีข้อเสียนะครับแตกต่างกันไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับ แต่ว่าเรื่องของยี่ห้อนี้นะครับผมค่ายนี่ WARTECH บอสเทคนะครับผมค่ายเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับหลายคนอาจจะสงสัยนะครับ WARTECH บอสเทคนะครับค่ายเดียวกันนะครับตัวนี้สิเป็นหน้าใหม่นะครับพี่น้องครับเรื่องน้ำเสียงนะครับพี่น้อง ไว้ใจได้เลยเรื่องน้ำเสียงนะครับมีความเป็นมาตรฐานนะครับคือเป็นเอกลักษณ์ของคาร์ด เอ บี ครับพี่น้องครับให้น้ำเสียงที่คมชัดให้น้ำเสียงที่เปรียบเสมือนจริงนะครับพี่น้องครับคงทนทนทานนะครับคาร์ด เอ บี เวลาซ่อมมันก็ อ่าซ่อมได้ทั่วไปนะครับผมร้านซ่อมได้ทั่วไปนะครับผมอ่าค่าซ่อมก็สิบ่แพง นะครับค่าซ่อมก็สิบ่แพงนะครับ อ่ะนะครับพี่น้องครับนี่ก็เป็นความรู้แค่เบื้องเบื้องต้นนะพี่น้องเด้ออาจารย์ท่านใดนะครับที่ใส่ตัวนี้แล้วมีข้อดีมีข้อเสียจังใดนะครับผมเฮาก็มาร่วมกันแชร์ประสบการณ์นะครับมาแนะนำนะครับให้พี่ให้น้องเฮานะครับประกอบการตัดสินใจนะครับว่ามันเป็นแต่ซื้อมาใส่บ่ตัวนี้นะครับข้อดีมันเป็นจังใดข้อเสียมันเป็นจังใดถือว่าแนะนำเป็นวิทยาทานให้กับพี่กับน้องเฮานะครับได้เอามาประกอบการตัดสินใจเนาะพี่น้องเนาะนะครับแต่ในส่วนของตัวผมครับพี่น้องครับให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มสำหรับค่ายนี้นะครับไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับบ่ว่าจะเป็นทั้งน้ำเสียง บ่ว่าจะเป็นทั้งความคงทนความทนทานนะครับในการใส่งานนะครับพี่น้องครับตัวนี้มือสองนะครับผมขายอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทยังไม่รวมจัดส่งนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทยังบ่รวมจัดส่งนะครับพี่น้องครับพี่น้องท่านใดสนจิตสนใจนะครับผมก็ทักทายมาทางใต้คอมเมนต์นะครับหรือว่าโทรมาที่เบอร์ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับไลน์กับเบอร์เดียวกันครับพี่น้องไลน์กับเบอร์นี้แหละพี่น้องครับแอดไลน์มากับเบอร์ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับมีข้อข้องใจในเรื่องเครื่องเสียงตรงใดนะครับเราสามารถโทรมาปรึกษากันได้โทรมาเล่นนำกันได้ถือว่าพี่น้องเฮาเป็น คนรักในจิตใจเดียวกันนะครับพี่น้องครับพี่น้องเฮาเคียงเสียงเฮาบ่ถิ่มกันครับพี่น้องมีหยังระบบหยังใหม่ๆนะครับมาแนะนำพี่แนะนำน้องกันนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่ารองรับถึงตั้งแต่งานระดับ งานเล็กๆน้อยๆถึงระดับสากลนะครับงานอิเล็กโทรนงานหมอลำซิ่งงานระดับคอนเสิร์ตยังไงครับผมตัวนี้ตอบโจทย์ได้ทุกงานครับพี่น้องครับ อ่ะนะครับพี่น้องครับสนจิตสนใจอยากได้กับเบอร์ศูนย์ หก สาม ศูนย์ หก สี่ แปด เจ็ด หกฝากพี่น้องกดติดตามฝากพี่น้องกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อต้อนรับคลิปใหม่ๆให้กำลังใจให้กับทีมงานเฮานะครับผมได้ทำคลิปดีๆขึ้นมาให้พี่น้องเฮาได้อ่า เบิ่งได้เข้ามาค้นคว้าหาความรู้กันเนาะพี่น้องเนาะนะครับแล็กนี่มันลึกครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมไปเบิ่งก่อนว่าทั้งกดมันสิเห็นบ่นะครับมันสิมีเป็นเขาเอิ้นว่าเป็นให้เฮาปรับความถี่ ในตัวใดนะครับพี่น้องครับอ่ะมันอาจจะบ่ชัดเจนครับพี่น้องครับมันบ่อาจนะมันบ่ชัดเลยล่ะนี่ <laughs> อ่ะนะครับอ่าสิเป็นลักษณะมีเอ่อเขาเอิ้นว่ามีซับในตัวนะครับผมหมุนไปที่ย่านซับได้นะครับขับซับต่างหากได้หูนึงโดยที่บ่ใส่คอร์ดกันเลยนะพี่น้องเด้อ นะครับหูนึงก็เป็นขับกลางแหลมปกติธรรมดานะครับพี่น้องครับอ่ะ นะครับผมคลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามสุขุสุขคนเด้อนะครับผมผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยนะครับมีหยังโทรมาเล่นน้ำกันโทรมาปรึกษากันได้นะครับตลอดเวลาเลยพี่น้องครับพี่น้องมีปัญหาหยังนะครับส่วนโน้ตบุ๊กนะครับผมใกล้เบิดแล้วตอนนี้นะครับผู้ใดอยากได้โน้ตบุ๊กไปไว้ใส่ ในช่วงสงกรานต์ไว้ถ้าเปิดเพลงนะครับสังสรรค์ร้องเพลงคาราโอเกะนะครับอัพเพลงตั้งแต่ อดีตจนถึงปัจจุบันครับใหม่ล่าสุดนะครับให้พี่น้องเฮาได้ไปใส่กันนะครับพี่น้องครับมีความสุขสุขุสุขคนครับเงินทองไหลมาเทมาอย่าเก็บอย่าจนนะครับผมสำหรับคลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ